สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก อ้าว ก็ได้เข้าไปฟังช่อง 10G นะ ฟังย้อนหลัง ไม่ค่อยมีเวลาฟัง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาฟังเท่าไหร่ ก็นึกว่าโกงแค่ยายนะ สำหรับผ้าคลุมไหล่ ก็คิดว่าโกงแค่ยาย ทำไมต้องคิด บอกว่าโกงแค่ยายเหรอ ยืมผ้าคลุมไหล่ยายไปขาย เออ ยืมผ้าคลุมไหล่ยายไปขาย พอถามกับหลาน ได้หรือยัง ไปซื้อมาหรือยัง เพราะว่าตอนที่มายืมบอกว่าถ้าเอาไปให้ FC ดูว่า FC เนี่ยชอบไหม ถ้า FC ชอบ ก็จะขาย แล้วเวลาไปซื้อผืนใหม่มา จะเอามาให้ยายทดแทนไว้หกผืน ยายมันนานแล้ว ผ่านมานานแล้ว ขายผ้าก็หลายรอบแล้ว ยายก็เลยถามหลาน แม่โตไปอันซื้อมาละบ่ผ้า FC เพิ่นเอฟอยู่บ่ FC เพิ่นเอฟเพิ่นซื้ออยู่บ่ผ้าที่เอาไปนำยายนั่น เอาผ้าที่เอาไปนำแม่ใหญ่นั่น ก็บอกว่า เออ หลานสาวก็เลยบอกว่า โอ้ FC เพิ่นเอฟแล้ว แม่ใหญ่ FC เพิ่นเอฟไปแล้ว เดี๋ยวอีแม่สิอันไปซื้อผืนใหม่มาแทน เออ ก็เวลาก็ผ่านล่วงเลยมา จนน้าต่ายทวงถามให้ แต่ยายก็ถามหลานแล้วแหละ ก็ไม่อยากกดดัน ก็มันเป็นผ้าคลุมไหล่ที่ FC ซื้อให้ แกบอกอะ ซื้อให้ยายเนี่ย แล้วมันก็ไม่มีการพูดถึงเลย จนกระทั่งน้าต่ายทำคลิปทวงให้ พอทวงให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มีช่องขายกับข้าวช่องหนึ่ง บอกว่าพวกเขาอะรวมเงินกัน รวบรวมเงินกัน ซื้อผ้า ซื้อผ้าจากร้านของอีตาเป็ดเนี่ย มาชดใช้ให้ยาย ชดใช้ให้ 10 ผืน เอา ยายก็รับไว้ 10 ผืน จะชดใช้เท่าไหร่ก็คือยังไงก็ลูกอะ่ะ แต่สิ่งที่อีตาเป็ดได้คืออะไรรู้ไหม หกผืนแรกเอาไปขาย มี FC ซื้อจากร้านมันให้ยาย แล้วก็เอาของยายไปขาย แล้วก็ FC ก็ซื้อ คืนทดแทนให้ยาย พวกไอ้ร้านกับข้าวนั่นแหละ ซื้อจากร้านมันนั่นแหละ เอาไปทดแทนให้ยาย แต่มันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนค่ะ น้าต่ายบอกได้เลยว่าไม่เหมือน ทำไมถึงไม่เหมือน ก็ให้เยอะกว่าเดิมแล้วด้วย ทำไมถึงไม่เหมือนรู้ไหม เพราะไอ้ขายกับข้าว กลุ่มไอ้ขายกับข้าวก็อวดอ้างว่า เนี่ย พวกฉันเนี่ยซื้อให้ใหม่เลย 10 ผืน นั่นเขาก็อ้างว่าเขาเป็นคนซื้อให้ แล้วหกผืนที่ FC ของยายซื้อให้ล่ะ ของคนนี้นะ ลายนี้ ของคนนี้ ผืนนี้ ของคนนี้ เออ หรือว่ายังไงอะ ไอ้พวกที่ซื้อ 10 ผืน เขาก็คิดว่าเขาเป็นคนซื้อให้ยายนะ จริงไหม เขาก็ไม่ได้บอกนะว่า เออเนี่ย หกผืนเนี่ย ของคนนั้นซื้อให้ ของคนนี้ซื้อให้ ของคนนั้นซื้อให้ ทดแทนสิ่งที่อีตาเป็ดเอาไปขาย สิ่งที่อีตาเป็ดได้คือ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องค่ะ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง จริงไหม ทำไมต้องวกเอาเรื่องผ้ามาค่ะ มาพูดอีก อ้าว ก็คิดว่าโกงแค่ยายไง พอไปฟังช่องเขาพูดมา เอามันโกงอยู่ตลอด เขาซื้อผ้า เหมาผ้า เอฟผ้าเนี่ย เอฟผ้าคาม กลับได้ผ้าอะไรอะ ผืนละ 100 ผืนละ 450 เขาเอฟผืนละ 800 พอส่งไปให้ FC ที่เขาเอฟให้ เอฟไว้แล้วอะ เอฟแล้วส่งไปให้ ได้ผืนละ 400 450 ไม่ตรงปกไง ไม่ตรงปก ก็ได้อีก ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง เพราะว่าพี่สอเสือเขาซื้อแล้วไง พี่สอเขาซื้อแล้ว เขาจ่ายตังค์แล้ว จ่ายตังค์ในราคาผืนละ 800 แต่ส่งผืนละ 450 ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ จริงไหม ถ้าตับเป็ดไม่เอาเรื่อง ไม่พูดมาก ไม่ลับหลังอะ นินทาลับหลัง ให้ช่องนู้นฟัง ช่องนี้ คนนู้นคนนี้ฟัง เขาจะไม่ออกมาพูดเลย สิ่งที่น่าขายหน้าแบบนี้สำหรับแม่ค้า สำหรับแม่ค้า สำหรับคนรู้จักกัน สำหรับคนมีความเคารพนับถือกัน เขาจะไม่ทำแบบนี้เลย นั่นคือเครดิตพี่สอเสียแล้วนะ นั่นคือเครดิตพี่สอเสียแล้ว แล้วก็เครดิตมึงก็เสีย แต่มึงจะไปคุยกับลูกค้าว่ายังไง เออ แต่กูงงมากเลยอะ มึงขัดอีหยังวะ เออ มึงขัดอีหยังวะ เขาพาไปกินข้าว มึงยกจานข้าวออกมากินผู้เดียวเนี่ย มึงเรียกร้องอะไรอะ ขัดพาข้าววะ ขัดพาข้าวเรียกร้องความรักเหรอ โอ้ย มันไม่เหมือนพ่อแม่หรอกนะ ขัดพาข้าว โอ้ย ส้นตีนสีกันเนี่ย พ่อแม่ก็ไปเหย้าเอา มึงขัดพาข้าวอีหยังวะมื้อนั้นน่ะ เออ มันไม่ชอบเขาเพราะอะไร อยากให้เขามาง้อเหรอ อยากให้เขามาง้อ เอาแต่ใจว่าซั่นเถาะ เรียกร้องความน่าสนใจ เออ เรียกร้องเข้าไป มันบ่แม่นพ่อแม่นแม่มึงเด้ สิอีหล่าอีหล่าอยู่หั่นน่ะ แม่นบ่พี่น้อง แล้วหลาย มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ สำหรับเข้าไปฟังไลฟ์สดน่ะ มึงโกงผ้าเขาน่ะ เฮ้ย มึงโกงผ้า แสดงว่านั่นคือสิ่งที่พี่สอตามผ้า แล้วที่สำคัญ FC ซื้อ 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 แล้วให้เอาไปแจกล่ะ เหมาอะ เหมาผ้าขาวม้าหรือผ้าคามหรือนู่นนี่นั่น หรือตะกงตะกร้าที่มึงขายอะ ให้เอาไปแจกอะ มึงบอกว่า โอ๊ย เดี๋ยว รอแจกทีเดียว รอเก็บรวบรวมแจก เก็บรวบรวมแจก น้อยมากเลยนะที่มึงเอาไปแจกอะ กูก็อดคิดไม่ได้นะว่ามึงจะรีเทิร์นเอามาขายอีกอะ เออ ว่าง่ายๆ เลยนะ กูแบบอดคิดไม่ได้เลยว่ามึงจะเอาของเหล่านั้นมารีเทิร์นขายอีก เนี่ย นี่หรือเปล่าเป็นสาเหตุของอีส้มโอมาถามสิ่งที่ FC มันซื้อให้อะ แล้วก็ตวาดมันบอกว่า มึงเนี่ยกลัวไม่ได้ อยากได้ มึงเป็นคนเห็นแก่ได้ อยากจะได้ เขายังไม่โอน มึงก็อยากได้ หรือว่าเพราะมันไปซื้อผ้ากับมึงมาขาย มันขายผ้าช่วยมึง มันขายของช่วยมึงอยู่ มันน่าจะรู้ไหมว่า มึงเอาของเหล่านั้นกลับมาขายใหม่ เออ ของที่ FC เหมาให้เอาไปแจกชาวบ้านนะ เหมาให้นู่นให้นี่นะ ยกเว้นที่ระบุช่อง ขนาดเขาระบุช่องแล้ว มึงยังส่งคนละราคาไปให้เลยอะ กูฟังแล้วแหม ขนาดเขา โอ้ ต้องสร้างเครดิตให้พี่สอเขาด้วยนะ เนี่ย เพราะว่าเขาเหมาผ้า เขาเหมาผ้าคามในราคาผืนละเท่าไหร่ 800 850 หรือเปล่า อันนี้กูลืมอะ ไม่ได้ติดตามมึง ดูมึงราคาขายผ้าของมึงอะ แต่พอไปส่งอะผืนเท่าไหร่อะ 450 เหรอ คิดค่าส่งด้วยไหม หรือยังไง โอ้ มึงนี่ก็กินเกิน นี่แหละเป็นสาเหตุที่อีส้มโอต้องมาตามของของมัน มันกลัวว่ามึงจะเอาไปรีเทิร์นขายใหม่ เอากลับมาขายอีก จริงไหม แล้วเป็ดอีเหลืองก็เหมือนกันนะ โอ้ย กูไม่ได้ว่างขนาดนั้น กูไม่ได้ว่าง โอ้เนี่ย มันเอาไปเล่นอะไรนะ ไฮโล มันเอา ขาดทุน ขาดทุนว่างั้น เออ สิ่งที่กูไปฟังมา สล็อตเอย บุหรี่ไฟฟ้าเอย ตามถามจริงอะ มึงได้ข่าวมาจากไหน หรือมึงแค่โยนหินถามทาง มึงแค่โยนหินถามทางหรือเปล่าวะ ต้องถามอีตับเป็ดก่อนนะว่า เฮ้ย อีต่ายเนี่ย มันรู้จักสล็อตไหมอะ มันเล่นเป็นไหมอะ มึงต้องไปถามค่ะ ถามเขาเรียกแหล่งข่าวของมึงก่อนว่ากูเล่นเป็นไหม เออ มึงโยนหินถามทาง มึงก็โยนให้มัน โอ้ อย่าโยนเข้าป่าเข้าดงหลาย มึงก็โยนไปในทิศทางที่มันจะเป็นไปได้น้อย กูไม่ได้ว่าหรอก หาว่ากูเนี่ยอยากได้คอนเทนต์ โอ้ กูจะบ้าตายอยู่แล้ว กูอยากได้คอนเทนต์ว่ะ กูอยากได้เงินจ่ายค่าบ้าน กูอยากได้เงินจ่ายค่าบ้าน กูต้องรีบมาด่าเลยอะ ไม่สนอะไรเลย กูต้องรีบมาด่า เพราะเดี๋ยวสิ้นเดือนแล้วเนี่ย สิ้นเดือนแล้วค่าบ้านจะมาแล้วเนี่ย ค่าบ้านกูจะมาแล้ว จริงไหม เป็ดอีเหลือง กูต้องรีบเก็บเงินจ่ายค่าบ้าน ต้องรีบด่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน ลูกก็ยิ่งไปลงทะเบียนคนว่างงานอยู่ด้วย ต้องเลี้ยงอีกกี่ปากวะ โอ้ย ต้องรีบแล้ว กูเนี่ย อีต่ายเนี่ย แม่งทำสองช่องเลยอะ เออ กูรีบมากเลย ช่องนี้ก็ลงคลิป ช่องนี้ก็ลงคลิป โอ้ย มันเนี่ย อยากได้คอนเทนต์มาก นะ โยนหินถามทางก็โยนในทิศทางที่มันจะเป็นไปได้น้อย จะได้ตอบประเด็นให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ที่บอกว่า อะไรอะ ที่บอกว่า โอ้ย แม่เนี่ย ไม่ชั่วเหรอ ที่เอาเรื่องของลูกมาเล่า พาลูกไปแจ้งความ กูบอกเลยนะ กูไม่ได้รู้จักแม่เลย กูไม่ได้รู้จักแม่เลยค่ะว่า อีตับเป็ดน่ะห่มผ้าผืนเดียวกันกับผู้ชาย ผู้ชายคนนั้นมันก็ไม่ได้แต่งงานด้วย จริง ผู้ชายคนนั้นน่ะ ไม่ใช่ผัวปัจจุบันค่ะ ไม่ใช่ผัวที่เลิกกันค่ะ มันคนละบ้านค่ะ ไอ้ผู้ชายที่ห่มผ้าด้วย นั่นน่ะ พ่อแม่เขาไม่ให้เอา ขนาดเขาจนขนาดนั้น พ่อแม่เขายังไม่ให้เอา ไอ้ผู้ชายมันก็ไม่เอา มันแค่ เออ นั่นแหละ แล้วอีนี่ก็ชอบรัก เขาก็ไปทำงานท่านในเมืองอ่ะ กรุงเทพฯ พออยู่คนละหมู่บ้านชอบ เขาบอกว่าเขาก็ตอแหลเนาะ เขาก็บอกว่า เออ ไม่มีเงินซื้อซองจดหมาย ไม่มีเงินซื้อกระดาษเขียนจดหมาย เชื่อไหมล่ะ ทุกคน ไปทำงานขนาดนั้นจะไม่มีเงินซื้อซองจดหมายซองละบาทอ่ะ อีเนี่ยก็โอ้ย รัก รักเขา ก็เขียนจดหมายไปแล้วก็สอดเงินเข้าไปในซองจดหมายนะสิ ส่งเงินไปให้เขา เพื่อที่เขาจะได้มีเงินซื้อปากกา มีเงินซื้อกระซองจดหมายเขียนมาหา ยุคนั้นไม่มีโทรศัพท์ โอ้ย ถ้ามีโทรศัพท์มันจะขนาดไหนวะ เออ ผู้ชายคนนั้นไม่ได้แต่งงานด้วยกันนะ เป็ดอีเหลือง เข้าใจใหม่ ไอ้โซฟีเนี่ย พ่อแม่มันไม่ได้จนนะ จะบอกให้ พ่อแม่มันมีฐานะ พ่อแม่มันมีฐานะ ถือว่าดีอ่ะ ถือว่าดี ถือว่าดี แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้โซฟีเนี่ย โอ้ ยังเล่าไม่จบนะ ยังเล่าไม่จบ ที่บอกว่ายายเนี่ย พาไอ้ไหลไปแจ้งความ เนี่ยเหรอแม่ที่ดี ก็แม่ที่ดีไง แม่ที่ดี กูบอกได้เลยว่านี่คือแม่ที่ดี เพราะอีสัตว์เนี่ย มันเอาแพะไอ้ไหลไปขายไง มันไม่จ่ายเงินไง มันโกง มันโกงแพะ แม่ก็รู้ไง ถึงได้ทำแบบนั้น แล้วเพราะว่าตอนขายวัว เพราะว่าตอนขายวัว ไอ้ไหลก็ทำเหมือนกัน จ่ายเงินเซ็น มึงเอาไปให้กูหน่อย มึงเอาไปให้กูหน่อย กูอยากจะขายให้พ่อค้า แต่กูกลัวมันจะเป็นประเด็น กูขายวัวขาหักเนี่ย รถชนเนี่ย ไอ้ไหลมันก็ เออ แต่กูยังไม่มีเงินนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีค่อยจ่าย พอวัวมึงขาหักไง เอาไปให้ไอ้ไหลรักษา เอาไปให้ไอ้ไหลรักษา รักษาหายแล้ว แต่ไอ้ไหลมันมีสัจจะไง มันมีเงิน มันก็เอามาคืนมึง เอามาจ่ายค่าวัวนั่นแหละ ก็ผ่านยายนั่นแหละ ยายอยู่ด้วย หรือว่ายายเอาไปจ่ายไม่รู้อะ อันเนี้ย แต่ว่าตอนแพะ มึงเชิดหนีไง เออ จริงไหม เนี่ยแหละแม่ที่ดี ก็ทำตามกฎหมายสิจ๊ะ เพราะมึงป่าวประกาศ มึงป่าวประกาศนู่นนี่นั่นมากมาย อ้าว จบเรื่องนี้นะ จริงไหม แล้วครอบครัวของ มาต่อไอโซฟีนะ ครอบครัวของไอโซฟีไม่ได้จนค่ะ เขามีฐานะ ถือว่าเป็นคนมีฐานะคนหนึ่งอะในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านของเขา แต่ไอโซฟีเนี่ย ไอโซฟีเนี่ยโชคดีมาก ทะเลาะกันเกลียดกันกับแม่ตอนอยู่กับเมียเนี่ย ตอนอยู่กันกับเมียเนี่ย ทิ้งเลย ตัดแม่ทิ้งเลย พอเลิกกันกับแม่ มันยังโชคดี แม่ยังอยู่ แม่มันทำไงรู้ไหม ให้อภัยลูกทุกอย่าง เพราะนั่นคือแม่ ให้อภัยลูกทุกอย่าง นั่นคือสิ่งที่ไอโซฟีโชคดี ยังมีแม่ พอกลับไปแม่ยังอยู่ไง อย่าให้หันกลับไปแล้วแม่ไม่มีนะ ตาเป็ด ไม่มีใครรอให้อภัยเธอนะ นอกจากแม่ เธอจะป่าวประกาศ เธอจะให้คนมาด่ามาว่าแม่ยังไง แต่เธอหันหลังกลับมา เขายังอ้าแขนรับเธอเหมือนเดิม เพียงแต่เธอจะรู้สึกผิดรู้สึกบาปในใจบ้างไหม แค่นั้นเอง